จังหวัดจันทบุรี การมีส่วนร่วมในการบริหารราชการของจังหวัดจันทบุรีนั้น เกิดขึ้นจากผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ มีความรู้ ความเข้าใจ ในการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม และนำมาใช้ในการบริหารจริง อีกทั้งสามารถเอื้อให้เกิดกระบวนการการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วน และเกิดการทำงานร่วมกันเป็นแบบพหุภาคี พร้อมทั้งบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วน และเกิดการทำงานร่วมกันบนพื้นฐานของการเป็นหุ้นส่วนพลเมือง การใช้ประเด็นยุทธศาสตร์จังหวัดบนฐานทรัพยากร ทำให้เกิดการเรียนรู้จากพื้นที่ร่วมกัน เกิดการรักและหวงแหนท้องถิ่น นำมาสู่การมีส่วนร่วมในภารกิจอื่นๆ ได้แก่โครงการฟื้นฟูป่าชายเลน สร้างอาชีพโดยการนำผลิตภัณฑ์มาจากป่าชายเลน
ที่นี่ครับความจริงมีประชาชนกับราชการนะมีความสัมพันธ์กันมานานละผมลงไปดูพื้นที่ก็เห็นความ มีส่วนร่วมความคุ้นเคยนะครับแม้กระทั่งหัวหน้าศูนย์ก็เป็นหนึ่งในกรรมการของ ของสภาชุมชนของเขานะครับมีทั้งกำนันทั้งผู้ใหญ่บ้าน ดังนั้นอยากจะเรียนว่ากิจกรรมต่างๆที่เกิดตรงนั้นเป็นกิจกรรมที่อยากทำนะครับโดย โดยพี่น้องประชาชนผมยกตัวอย่างอย่างหนึ่งก็ได้ครับเช่นการทำชาใบขลู่นะฮะเขาทำกันขึ้นมาเราก็ไปต่อยอดหาซื้อเครื่อง เครื่องอัดถุงใส่ถุงให้อะไรอย่างเงี้ยครับทำให้ทำให้เขาได้มีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ที่ท่านมองเห็นน่ะก็เป็นความร่วมมือกันอย่างจริงจังนะครับแล้วก็ทำกันมานานแล้วนะฮะผมยืนยันว่าทำกันมานานตั้งก่อนผมมา อีกนานทีเดียวครับ
อันนี้มันคือสมุนไพรของที่ปราชญ์ชาวบ้านบอกเรามานะคะ ก็เลยเลือกเอาตัวนี้มานำร่อง เพราะว่าเป็นชาทำชาใบครู แล้วก็มาพูดคุยก็ ตกลงก็ตั้งกลุ่มที่จะทำผลิตขึ้นมา ค่ะ คือว่าเราถ้าเราไม่ทราบตรงไหนนะคะ เราจะติดขัดตรงไหนก็ เขาจะมีวิทยากรค่ะ เข้ามาช่วยสอนเสริมตรงนี้ค่ะ
แต่เราเอาองค์กรต่างๆผู้นำหมู่บ้าน นะครับผู้นำครัวเรือนที่แลดูมีคนน้ำหน้าตามมารวมกันแล้วคุยกัน ว่าจะทำอย่างไรนะครับจะให้สิ่งที่เราเคยมีเมื่อสมัยก่อน ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วกลับคืนมา ผมไม่ได้คิดว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับแต่เราคิดว่าทำไงเราจะเอาอดีตคืนมาได้ อันนี้แหละครับคือจุดการมีส่วนร่วม
จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่มีการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ผู้ว่าราชการจังหวัดให้ความสำคัญกับการบริหารแบบบูรณาการ โดยยึดหลักธรรมาภิบาลมาใช้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการบริหารราชการ ทุกภาคส่วนมีความกระตือรือร้นที่จะทำงานร่วมกัน มีการประชุมร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ในการประชุมได้นำประเด็นต่างๆมาพิจารณา และมีการหามติร่วมกันโดยใช้หลักฉันทามติ นอกจากนี้จังหวัดได้นำยุทธศาสตร์การเสริมสร้างการมีส่วนร่วมมากำหนดเป็นแนวทางในการพัฒนาข้าราชการพลเรือนยุคใหม่ ทั้งยังมีกระบวนการจัดทำโครงการต้นแบบที่นำมาสู่การเสริมสร้างการมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องและชัดเจน อาทิโครงการสุขภาพเคลื่อนที่ที่นำมาสู่การได้รับผลด้วยรูปธรรมในจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียง ประชาชนและชุมชนมีความเข้มแข็งและเต็มที่ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารราชการร่วมกับรัฐ มีการรวมกลุ่มกันทำงาน มีการบริหารจัดการกันเอง การทำงานที่เห็นเป็นรูปธรรมจากโครงการจัดการขยะ จนมีเงินออมเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มที่เห็นชัดเจนโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีการนำหลักการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมมาใช้ในการบริหารราชการของจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดให้ความสำคัญกับการบริหารแบบบูรณาการ โดยยึดหลักธรรมาภิบาลมาใช้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการบริหารราชการ ส่วนข้าราชการในจังหวัดมีความกระตือรือร้นที่จะทำงานร่วมกัน มีการประชุมร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ในการประชุมได้นำประเด็นต่างๆมาพิจารณา และมีการหามติร่วมกันโดยใช้หลักฉันทามติ มีเครือข่ายอาสาสมัครทำงานเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่มีร่วมกันอาทิ เครือข่ายอาสาสมัครรักลำตะคอง มีการดำเนินการแบบบูรณาการและต่อเนื่อง ประกอบกับมีการติดตามผลร่วมกันเป็นระยะ มีเครือข่ายในการทำงานในการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมที่เป็นรูปธรรม และสามารถดำเนินการร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ
สองตำบลโคราชอยู่ตรงนี้นะครับ เราพยายามที่ว่าเขียนเขียนกันคนละนิดนะครับ เขียนกันคนละนิดคนละนิดคนละนิด เสร็จแล้วเราเอามาเอามาต่อกันนะครับ เขียนในภาพเล็กก่อน แล้วก็มาขยายนะครับ มาขยายในภาพใหญ่
ในส่วนของลำชลประทานลำตะคองเนี่ยได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดหนึ่งในการสนับสนุนกลุ่มพลังมวลชนต่างๆในการพัฒนาลุ่มน้ำลำตะคองเรามีเครื่องจักรเครื่องมือสำหรับชุดหนึ่งและมีเจ้าหน้าที่ชุดหนึ่งโดยเฉพาะให้การสนับสนุนสมมุติว่าอบตที่ไหนก็แล้วแต่หรือชุมชนไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะพัฒนาเก็บขยะเก็บสิ่งปฏิกูลกิ่งไม้รากไม้ในลำตะคองเนี่ยทางชลประทานจะส่งทีมออกมาทีมหนึ่งนะครับเราก็จะมีเครื่องมือมีรถเครนดึงขอนไม้ขึ้นมี มือเสือสำหรับจะเก็บผักโป่งขึ้นมีรถดั้มมาคอยอำนวยความสะดวกนำเอาไปทิ้งมีจดหมายหรือโทรศัพท์พูดคุยกันบอกเลยไม่ต้องใช้หนังสือก็ได้ครับแค่ยกหูโทรศัพท์ไปบอกว่าจะพัฒนาวันนั้นวันนี้เราก็จะมีทีมออกมาเลยครับเพราะเป็นนโยบายของผู้ใหญ่ที่ให้ไว้อยู่แล้วครับ
เป็นอย่างนี้สร้างจากอะไร
สร้างจากไม้ไผ่
อ่า
เอาไม้ไผ่วัสดุของพื้นบ้านของเราทำครับ ตอนนั้นตอนนั้นยังไม่มีเลยครับ
ดูอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้เขา
ตอนที่ทำเมื่อก่อนใช่ไหมคะ
ครับ เดี๋ยวนี้มีแล้วครับเขาก็มาสนับสนุนช่วยช่วยรักช่วยอะไรเนี่ย
เออให้อนุรักษ์ไว้
มา ครับให้อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานดู
จังหวัดชุมพร ที่จังหวัดชุมพรนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนับเป็นแกนหลักที่ช่วยให้การมีส่วนร่วมของประชาชนกลายเป็นนโยบายของจังหวัดด้วยการเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารทำความเข้าใจกับข้าราชการในแนวนโยบายดังกล่าวด้วยการนำเข้าสู่วาระการประชุมจังหวัดทั้งยังลงพื้นที่ชุมชนด้วยตนเองและรับเรื่องราวร้องทุกข์ด้วยตนเองการลดบทบาทการชี้นำและทำหน้าที่ผู้เอื้อกับผู้สนับสนุนที่ดีเช่นนี้ก็เสมือนโซ่ข้อกลางในพื้นที่จึงทำให้ได้ใจประชาชนทำให้ประชาชนไว้วางใจและร่วมเป็นเครือข่ายของการบริหารราชการ ซึ่งโครงการที่นำมาสู่การทำงานอย่างเป็นเครือข่ายในจังหวัดชุมพรคือโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆเพื่อแก้ไขป้องกันปัญหาภัยพิบัติน้ำท่วมทำให้ชาวชุมพรองค์กรเอกชนภาครัฐและกลุ่มประชาสังคมร่วมกันทำงานอย่างเข้มแข็งภายใต้การสร้างกลุ่มเครือข่ายอาทิเช่นกลุ่มอนุรักษ์รอบอ่าวทุ่งคาสวีที่เข้มแข็งจนสามารถวางระเบียบกฎเกณฑ์การจัดการทรัพยากรรอบอ่าวเช่นแก้ปัญหาโป๊ะหรือโพงพางได้ และเครือข่ายต่างๆจะกระจายอยู่ในทุกอำเภอมีเวทีพบปะกันเป็นประจำโดยจะมีรูปแบบที่หลากหลายได้แก่การสานเสวนาบนหลักการที่เน้นการคุยกันให้มากและหามติชุมชนข้อตกลงร่วมกัน จังหวัดน่าน จังหวัดน่านมีการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมเป็นอย่างดีจะเห็นได้จากกิจกรรมในโครงการฟื้นฟูระบบนิเวศลุ่มน้ำน่านเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งมีที่มาจากการตื่นตัวของภาคประชาชนตั้งแต่ปี พอศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก แล้ว โดยประชาชนและผู้นำธรรมชาติในชุมชนรวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มฮักเมืองน่านโดยจัดกิจกรรมการอนุรักษ์ลำน้ำน่านป่าต้นน้ำและสัตว์น้ำจากการรวมตัวที่เข้มแข็งของประชาชนนี้ภาครัฐจึงให้ความสำคัญและเข้าไปสนับสนุนโดยหน่วยงานที่เป็นแกนหลักคือจังหวัดทหารบกน่านที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมตั้งแต่ระดับผู้บังคับการจังหวัดจนถึงระดับนายทหารโดยมีกิจกรรมการพัฒนาบุคลากรและทำงานร่วมกับภาคประชาชนและประชาสังคมอาทิมูลนิธิฮักเมืองน่านจนประชาชนไว้วางใจและมีคำกล่าวว่า งบประมาณที่ผ่านมาทหารได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการบูรณาการการมีส่วนร่วมของภาคต่างๆได้เป็นอย่างดี จังหวัดพะเยา ดำเนินงานโครงการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมจังหวัดพะเยา มีการดำเนินงานโดยภาคส่วนต่างๆ เป็นไปอย่างเชื่อมโยงในลักษณะที่แตกต่างกัน แต่ละชุมชน หน่วยงาน หรือองค์กรที่ต่างก็มีธรรมชาติ และวิถีการทำงานของตนเอง แต่ด้วยค่านิยมร่วมกันในการแก้ปัญหาของจังหวัด เรื่องความยากจน ปัญหาสังคมของผู้หญิงจากอำเภอดอกคำใต้ ประกอบกับภาคประชาชนมองเห็นปัญหา จึงระดมการแก้ปัญหาด้วยวิธีแก้ไขความยากจน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างกองทุนเงินออม โดยภาครัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมสนับสนุนในลักษณะสามขา อันได้แก่ภาคประชาชน รัฐ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยภาคประชาชนจัดทำแผนชุมชนในระดับหมู่บ้าน ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ เงินที่ออมได้ก็จัดสวัสดิการให้กับสมาชิก โดยตั้งเป้าหมายไว้สูงสุดคือการให้บำนาญประชาชน
มีกองทุนมาช่วยเหลืออยู่นะก็มีกำลังใจอยู่เดี๋ยวนี้ได้มีความหวังถ้าว่ามาข้อเจ็บเป็นโรงพยาบาลยังมีที่ช่วยเหลืออยู่
มันคงมีอีกเยอะที่เราต้องเอาแผนพวกนี้เข้ามาแล้วก็จะต้องกระจายขยายไปยังทุกทุกหมู่บ้านทุกชุมชนแล้วก็ให้ทำอย่างนี้มาจนทั้งสร้างเป็นแผนจังหวัดขึ้นมาให้ได้โดยต้องมีการพัฒนาแล้วก็ ปรับแผนให้เข้ากับความต้องการของชาวบ้านนะ
เมื่อสมัยก่อนนี่กันไหม เราก็ทำกันแบบภูมิปัญญาไทยจริงๆใช่ไหม คือแบบโบราณอยู่กันแบบโบราณเนี่ยพอท่านผู้ว่าเราจะไปหานี่พวกหาพบยาก นี้ท่านผู้ว่าคนนี้แกลงมาที่พื้นที่เลยเนี่ยชาวบ้านก็ประทับใจ
เป็นเป็นกันเองนะครับและโดยเฉพาะทางหน่วยราชการเนี่ยจะลงพื้นที่เลย ไม่ต้องให้ชาวบ้านขึ้นไป
เดี๋ยวนี้ยังกับพี่กับน้องเลย ใช่ มันก็ดีไงมันมีความอบอุ่นคือว่าหน่วยราชการสนใจแก่ชาวบ้านแก่ รากหญ้า คนชาวบ้านนี่บางคนก็จะทำไปทำไมเพื่ออะไรแต่ถ้าหน่วยราชการหน่วยอะไรราชการเข้ามาดูมาตรวจมาเยี่ยมมาพูดมาคุยเนี่ย มันก็มีกำลังใจที่จะทำต่อไป
สมัยก่อนอาจจะเป็นการ ราชการอาจจะเป็นการชี้นิ้วสั่งนะครับว่าต้องทำนั่นทำนี่แต่ว่าปัจจุบันผมว่าชาวบ้านรู้สึกว่าชาวบ้านคุยกันมากขึ้นแล้วเขาเข้าใจว่าต่อไปนี้เราคงไม่ต้องทำตามคำสั่งที่มันไม่ใช่ตัวเราเองนะครับเราเราต้องการทำในฐานที่เรามีนะครับเขาทำงานฝ่ายเดียวก็ไม่ได้เขาต้องทำงานกับชาวบ้านด้วยเพราะว่าถ้าทำแล้วมันมันได้เฉพาะตัวตัวราชการเองชาวบ้านไม่ได้อะไรมันก็คงไม่มีประโยชน์นะครับ
การทำงานของคนคนเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้บรรลุผลสำเร็จได้ นอกจากการร่วมมือกันหลาย ๆ ฝ่าย เราอย่าบอกว่าสิ่งที่มันทำออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นผลดีเนี่ยมันเป็นเพราะเราคนเดียว มันต้องทุกๆฝ่ายไม่ว่าจะภาคประชาชนชุมชนไหน หน่วยราชการไหนต้องร่วมมือกันค่ะ
หากเป้าหมายการบริหารของราชการคือประชาชนแล้ว การบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม จึงเป็นการบริหารราชการที่เปิดโอกาสให้ข้าราชการ ประชาชน เอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคการศึกษา และเครือข่ายภาคประชาสังคมเข้ามาทำงานร่วมกัน ซึ่งย่อมจะสามารถพัฒนาระบบราชการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างตรงจุด แต่ทั้งนี้ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงจากทุกภาคส่วนของสังคม เพื่อมาร่วมกันเป็นพลังผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในสังคมไทยต่อไป หาใช่เป็นอย่าง ห้าสิบ ปีที่แล้วมา